สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มา พาพี่น้องมาเบิ่งการ ดึงน้ำโดยพลังงานแสงอาทิตย์ โดยการใส่ submerse หรือปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ ดึงกันมาไปใส่ เพื่อหดต้นไม้เฮ็ดเกษตร อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นถัง เพื่อใช้สอยล้างถ้วย ล้างจานอาบน้ำ แต่ว่า ได้รับแจ้งจากตานงว่าน้ำบ่ไหลครับ ไหลมาตามสาย น้ำบ่ออกครับ น้ำปลายสายเฮาบ่ออก บ่รู้เกิดหยังขึ้นกับ ปั๊ม หรือที่แผง ปั๊มบ่ทำงานครับบ่มีเสียงเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งที่แผงที่หนึ่งครับ ใส่มาอายุ เกือบสิบปีแล้วมั้งครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางช่องแดง ถ้าพี่น้องสนใจก็ เข้าไปเบิ่งแล้วก็ติดต่อได้เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว เป็นแบบสองแผงครับขนาดประหยัด ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับแบบประหยัดประหยัดเลย สองแผง ต่อแบบอนุกรมก็สิได้ จำนวนวัตต์เพื่อสิขับ submerse ขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งกันว่า เกิดจากสาเหตุอิหยัง submerse เฮาคือบ่ทำงาน น้ำเฮาคือบ่ไหล กล่องก็ปกติดีครับ แต่ว่ากดปิดไว้ เนื่องจากว่า ตานงแจ้งว่าน้ำบ่ไหลก็เลยมาปิดไว้ ก็ยังดูปกติดีอยู่ โอ้ย นี่ครับพี่น้องสาเหตุอ่ะ ทิ้งร่องรอยทิ้งหลักฐานคือ ขี้หนู โอ้ย มาอยู่นี่ก็ที่มากัดของเพื่อนเนาะ นี่ครับ สายครับสาย ถืกหนูกัด แผงโซลาร์เซลล์อยู่ ทงไฮ่ทงนาก็สิมี หนูมากัดแบบนี้ครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยก็ได้ ตอนแรก นึกไปถึง ปั๊มโซลาร์เซลล์ เบิดอายุการใช้งานหรือว่า น้ำบาดาล เป็นตะกังจับ ใบพัดบ่หมุนบ่ แต่ลองต่อตรงนี้เบิ่งก่อนครับ เพื่อ สามารถทำงานได้เป็นปกติสำหรับปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊ม submerse เฮา เดี๋ยวแก้จุดแรกนี่ก่อนครับสาย จะค่อยว่ากันว่าสิเป็นจั่งใด อ่า ต่อแล้วครับ เอา รีโมทอุดไว้พร้อมบ่ให้หนูเข้ามาอีก สายเขาก็ตัดใหม่ ตัดเปลี่ยนใหม่เลยครับ นี่คือ ผลงานของหนูกัดครับ เขาตัด ตัดเปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวไปลองเบิ่งว่า ปั๊มเขาทำงานบ่ เบรกเกอร์ขึ้นแล้ว แล้วก็ปิด ปิดฝาดีๆก่อน ปิดเบรกเกอร์กล่องเบรกเกอร์ดีๆก่อน เพราะว่ามันต้องกด on off ครับ นี่ แล้วก็กด on off ตอนนี้เป็น off อยู่นะครับ ก็กด power แปดสิบ หกสิบแปด หกสิบเจ็ดโวลต์ ไปดูว่าปั๊มเราทำงานไหม งานนี้ปั๊มจะเสียหรือว่า แผงเสีย หรือว่ากล่อง control ไปลุ้นกันอ๋อ มาแล้วครับ submerse เราไม่เสีย เย่เย่เย่ปั่นน้ำได้เหมือนเดิม นึกว่าจะเสียตังค์แล้ว นี่คือ น้ำบาดาลที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ใช้พลังงานฟรี ที่มีอยู่ทั่วไป ถ้าฟ้าเปิด แม้ว่าปริมาณแสงจะไม่เข้ม ปั๊มก็ทำงานครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกร สนใจนะครับ ใส่พลังงานฟรี ที่มีอยู่ทั่วไปคือพลังงานแสงอาทิตย์แปลงมาเป็น ปั๊ม มาหมุนปั๊ม submerse ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ ก็สามารถดึงน้ำขึ้นมาใส่ในสวน ในโคกหนองนาเฮา ให้ความชุ่มชื้นช่วงหน้าแล้งครับ เอาเป็นว่าเฮาบ่ได้เสียตังค์ ซื้อ submerse ใหม่ครับ เป็นที่สาย สายนำกระแส จาก กล่อง control มาถึงปั๊ม submerse โดนหนูกัดครับ พี่น้องเกษตรกรก็ระมัดระวัง มัดมันเบิงกล่อง control ครับ ว่าหนูกัดสายเฮาบ่ ตรวจสอบเบิงสายนำส่ง สายส่งกระแสว่าขาดบ่ บางครั้งเฮาก็ บ่ได้เสียเงินซื้อ submerse ตัวใหม่ คือจังกรณีนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับนี่มาแชร์ ประสบการณ์การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ที่อยู่ทั่วไปนะครับ เฮาแปลงผ่านแผงโซลาร์เซลล์ มาปั่น มาขับปั๊ม submerse หรือโซลาร์ปั๊ม ให้ดึงน้ำบาดาลขึ้นมา นอกจากปั่น submerse แล้วเฮานำมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ โดยผ่าน control charger ครับเพื่อใส่ กระแสในตอนกลางคืนให้แสงสว่าง นี่คือการนำพลังงานฟรี มาใช้ประโยชน์ กับการเกษตรของเฮาครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ